ในหลวงคะ หนูสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียน เรียนจบหนูจะกลับมาพัฒนาบ้านของหนู
ตั้งแต่เล็กยังเคยได้ถามแม่ว่า บนข้างฟ้าบ้านเรานั้นติดรูปใคร ที่แม่คอยบูชาประจำก่อนนอนทุกคืนจะต้องไหว้ แม่ตอบว่าให้กราบรูปนั้นทุกวัน ท่านเป็นเทวดาที่มีลมหายใจ ที่เรายังพอมีกินอย่างวันนี้ ท่านดูแลคนไทยมานานเหลือเกิน ให้จำไว้ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ เติบโตมากี่สิบปีที่ผ่าน ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน เมื่อไรเราทำอะไร ที่เกิดท้อ แค่มองดูรูปบนข้างฟ้าจะได้กำลังใจจากรูปนั้น เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยจิตใจ จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรัก ด้วยภักดี
จะขอตามรอยของพ่อ ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรั
ด้วยความรั
ก ด้วยภักดี
ก ด้วยภักดี จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรพร สโมสร กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนจันบุญบำเพ็ญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในวันนี้ดิฉันจะขอพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ในปีที่ผ่านมาดิฉันได้มีโอกาสไปร่วมร้องเพลงถวายพระพร เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ดิฉันมีความรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นประชาชนชาวไทยจำนวนมากมาร่วมถวายพระพรเพื่อพระองค์ท่าน และมีความรู้สึกรักพระองค์ท่านเหลือเกิน ที่พระองค์ทรงมีเมตตาต่อปวงชนชาวไทยทุกคน ดิฉันมีความโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ในฐานะที่ดิฉันเป็นเยาวชนไทยคนหนึ่ง ดิฉันจะขอปฏิบัติตนเป็นเยาวชนไทยที่ดีของสังคมไทย เพื่อพระองค์ท่าน พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทุกคน ขอให้พระองค์ทรงมีพระพลานามัยที่สมบูรณ์และแข็งแรง ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ